สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Better Being by BIM นะครับ รายการของเราก็อยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าเราทำรายการนี้ขึ้นมาเนี่ยด้วยความรักและห่วงใย อยากให้พี่น้องคนไทยทั้งหลายนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพของคนที่สุขภาพดี เพราะคำว่า being คือเป็นอยู่คือ แล้ว better คือดีกว่า ก็แปลว่าชีวิตที่เป็นที่อยู่ในตอนนี้มันต้องดีกว่านี้นะฮะและบังเอิญมันเป็นโชคดีของคนไทยที่มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งด้วยใจที่ปรารถนาดีแล้วก็ต้องการจะทำสิ่งที่เป็นกุศล
ครับ
เขาก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถของเขาสร้างคณะวิจัยขึ้นมาที่เรียกว่า Operation BIM เขาก็นำเอาพืชผักผลไม้ไทย มังคุด บัวบกฝรั่งงาดำนะฮะแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยสกัดเอาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามออกไป
บัวบก
เหลือแต่สิ่งที่เป็นสุดยอดของสิ่งเหล่านั้น ผนึกเข้าด้วยกันแล้วก็เสริมกำลังซึ่งกันและกัน fortify นะฮะ
อืม
ก็ได้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณสมบัติในการที่จะก่อให้เกิด balance นะคะ immunity ก็คือเรื่องของการที่จะมีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่สมดุล ไม่มากไปไม่น้อยไป ไม่ขยันไป ไม่ขี้เกียจไป พอเหมาะพอเจาะในการที่จะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี
บุคคลหรือว่าคนทุกๆคนนั้นมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน
ฮะ
เช่นบางคนอาจจะมีโรคนี้ บางคนอาจจะมีอาการที่ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่ได้มีความรุนแรงเท่าเทียมกัน หรือว่าอะไรก็ตาม นี่ก็คือการสร้างเกราะป้องกันที่ง่ายที่สุด
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่สมดุลได้
ครับ
เช่นการกินอาหารการออกกำลังกายการไม่ไปอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะไม่ควร
อืม ครับ
นะฮะ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่แต่อย่างไรก็ตามเคมีร่างกายของคนเราไม่เหมือนกัน
นะ ครับ
ทำแล้วพยายามแล้วแต่มันก็ไม่ได้อย่างใจก็เลยจำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าช่วยนะฮะ
อืม
และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มาจาก Operation BIM นั้นเนี่ยมีคนได้ใช้มีคนได้ทดลองกันมาแล้วนะฮะวันนี้เราก็จึงอยากนำเอามาให้ดูกัน
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บที่เราจะคุยกันนั้นเนี่ยเป็นโรคข้อเข่า
ข้อเข่ามีทั้งข้อเสื่อมข้ออักเสบ ข้ออักเสบรูมาตอยด์โอสารพัดเลย
ซึ่งคนที่อายุเยอะมักจะเผชิญกับโรคนี้
ครับ อืม
นะฮะอาการก็คืออย่างเช่นอาจจะปวดบวมที่ข้อเข่า
ครับ
อาจจะเริ่มนั่งยองๆไม่ได้
อ่า
อาจจะเริ่มขึ้นบันไดลำบากนะฮะ
อืมไม่มีแรง
และที่สำคัญลุกนั่งยืนมี sound effect
<laughs> กรอบกรอบแกรบแกรบกรอบกรอบแกรบแกรบ
นั่นก็แกรกจากที่เกิดขึ้นธรรมชาตินะคะแต่
ครับ
sound effect จากการผลิตก็มี
อ๋อ อืม ดูเหมือนมีอารมณ์นะ <laughs> แต่อารมณ์เหนื่อยนะ
แต่จริงๆเดี๋ยวนี้พี่เป็นอย่างนั้นแล้ว
เออ
พี่ขึ้นบันไดพี่ก็จะมีเสียง
ครับ
พี่นั่งนานๆพี่ลุกขึ้นพี่ก็จะมีเสียงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนั่งแบนลงไปกับพื้นเนี่ยนะคะ
อืม โอ้โฮ
ถ้าไม่มีใครมาลากมาจูงนะคะ
ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ขนาดดูทีวีแล้วนอนดูที่โซฟานะคะ
อืม ครับ
พอจะขึ้นเนี่ยนะคะขึ้นไม่ได้นะคะ
ต้องมีซาวนด์
ต้องมีไม้สาวอย่างเดียวไม่พอต้องมีคนมาโค้งอยู่ข้างหน้าแล้วเอาเกาะอย่างเงี้ยนะคะ
อา <laughs>
เกาะที่คอเขาอย่างเงี้ยนะคะ
มี มีแรงฉุดขึ้นมา
แล้วก็ต้องฉุดขึ้นมาแต่ฉุดนี่ต้องมี sound effect ด้วยนะ
เออ
เอออย่างนี้เป็นต้นนะ
เออ คือมันเป็น มันเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นใน ในคนสูงวัย
เขาเรียกว่าเป็นความแก่ทางชีวภาพ
อาจจะทั้ง เพราะมันเป็นความเสื่อมที่มันเกิดขึ้น คือสังขารมันไม่เที่ยง
ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันทำลายคุณภาพชีวิตพอสมควรเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เราได้คุณภาพชีวิตกลับคืนมา
ครับ อืม ครับ
ทำให้เรามี better being
อะฮะชีวิตที่ดีกว่า
นะมีความเป็นอยู่คือที่ดีกว่าเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็จะต้องดูแลตัวเราเองด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราไปดูนะครับว่าประจักษ์พยานคนนี้เนี่ยประสบการณ์เขาเป็นเช่นไรและหลังจากที่เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ
ครับ
Operation BIM แล้วเนี่ยเขาได้เป็นเขาได้เปลี่ยนแปลงให้กลายเป็น Better Being ได้อย่างไรไปดูกันเลยครับ
คุณแม่ปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบห้า เริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
สิบปีจะได้แล้วมั้งวันแรกที่มันปวดรุนแรงนั่งถอนหญ้าอยู่งองอเข่าอย่างนั้นนะอุ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องให้ลูกพาไปหาหมอเขาบอกว่าข้อเข่ามันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำพออยู่มาอีกไม่เท่าไรเจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
ครับ อืม อ่าฮะ อ๋อ
ทีนี้กะจะไปผ่าตัดจะเปลี่ยนข้อเข่า
คือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
แล้วคุณหมอบอกไงต้องผ่าตัด
ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยแล้วมันจะต้องคอยคิวว่างี้เอ๊ะ ทีนี้ทานขวดสีชมพูนั่นเข้าไป
อ๋อ BIM สีชมพูเข้าไป
ค่ะค่ะทานเช้าสองเย็นสองแล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมขึ้นก็
เบาๆมันคือมันไม่ปวด
มันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้วก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับ ก่อนจะไปผ่าตัด
ผ่าตัดไม่ได้ผ่าไงตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ยังไม่ถึงคิว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลย
จะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่าอย่างนี้ไม่ผ่าแต่คุณยาย
ไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้แล้ว
โอ้
เมื่อก่อนไม้เท้าอะไรที่เป็นสี่ขานั่นนะเท้าไป
อ่า walker นะฮะ
อ่า
ตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วก็มาใช้ไอ้ที่แบบสระอาอะไรนั่นแหละ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาสักอย่างแล้วไม่ต้องแล้ว
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สักอย่างละ
ค่ะ
อ่าฮะขึ้นชั้นสามได้
ขึ้นชั้นสามได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านหัวเข่ามันจะดังอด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 
อ๋อ
จะต้องโหนราวบันไดไว้
ครับครับ
ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอะ
อืมอืม
แล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้สบาย
ครับ ข้อเข่าเสื่อมนี่คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยแล้วท่านบอกไหมครับว่ารุนแรงแค่ไหน
รุนแรงเพราะว่าปวดมากปวดบวมค่ะ
ทั้งสองข้าง
สองข้างเลยค่ะเพราะที่ฉันนั่งทำงานนะคะจะนั่งตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งเพราะฉันรับราชการนะคะ
อืม
ก็ค่ะพอเย็นขึ้นมานะคะบวมเดินก็ปวดปวดถึงในกระดูกค่ะนะคะก็ทานยาแก้ปวดเป็นนานนานมากประมาณ สองสาม ปีจนทนไม่ไหวก็ไปพบแพทย์ก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาทาก็ยาทานะคะพอทาเข้าไปก็ไม่ได้ร้อนเข้าไปถึงในกระดูกเพราะมันจะปวดลึกเข้าไปในกระดูกค่ะ
อืม
จะมีน้ำที่ข้อเข่าแล้วก็ลงมาที่ข้อพับฮะจับได้ประมาณเท่าไข่เป็ดมันจะเป็นเหมือนน้ำถุงน้ำนะคะเคยไปเจาะที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ครั้งละสี่สิบซีซีค่ะ
คุณหมอสุดท้ายให้คำแนะนำยังไง
ก็คือแนะนำให้กายภาพบำบัดนะคะก็ดีขึ้นบ้างแต่ไม่ได้เจ้าว่าหายเลยนะคะลูกสาวนะก็เจอ
อืม
BIM เข้าครั้งแรกใช้น้ำมังคุดค่ะประมาณหนึ่งอาทิตย์ดีขึ้นเข่าก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งว่ายาของหมอนี่ดิฉันไม่ได้รับประทานแล้วค่ะ
อืม อยู่ดีก็มีซิสตามมาอีก
ซีสอาจจะเกิดขึ้นแล้วแต่ดิฉันไม่ทราบเพราะว่าคือไม่เคยสังเกตหมอโรงพยาบาล พิสูจน์แล้วบอกเป็นซีสแต่ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะเป็นถุงน้ำธรรมดาแล้วก็นัดผ่าตัดดิฉันไปหาเมื่อเดือนตุลานะคะก็นัดไปสามธันวาทำการผ่าตัดแล้วก็จะขูดที่เป็นก้อนซีสออกเออดิฉันก็ทาน BIM ไปเรื่อยๆอยู่ๆมามันยุบก็มีความสุขเพราะว่าสุขภาพก็ดีป่วยก็ไม่เป็นไม่
ข้อก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
เอ่ออาการของ ซีสก็ยุบลง
ยุบลงโดยที่ไม่ต้องไปทานยาอย่างอื่นคือ BIM อย่างเดียว
อืมสีอะไรฮะ
สีชมพูกับน้ำมังคุด
ปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมไปหาคุณหมอก่อนป่ะครับ
อ๋อตอนนั้นไปหาคุณหมอค่ะ รักษาทั่วหมดแล้ว ปวดมาก
ข้างเดียวหรือสองข้าง
ข้างเดียวข้างนี้ไม่ได้ล้มยืนมาก เพราะเพราะเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารอยู่ที่พัทยา
ยืนมาก
ก็คือว่าแต่ใช้ข้างนี้มากกว่ายิบนี้ยิบนี้หันมาข้างนี้จะจะต้องเรารับน้ำหนักไว้เลย
อืม แล้วต้องทำยังไงให้คุณหมอบอกไหมครับ
คุณหมอบอกว่าห้ามยืนนานๆ ห้ามนั่งยอง แล้วห้ามทำอะไรที่กิจกรรมเกี่ยวกับข้าวเยอะๆอะแล้วถ้าไม่หายต้องไปผ่าตัด
แล้วเขาบอกไหมว่าเจ็บไหมค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
แสนสองเขาบอกบอกงั้นไม่เอาหรอกจ้ะ
คราวนี้ตัวเองเจ็บเข่า
บอกเขาปรึกษาน้องสาว
สีอะไรเขาส่งสีอะไรมาให้
สี่ที่ชมพูสิบหกธันวา
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยสิบหกธันวากินได้สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบลูกโดนเรือชนที่ระยองก็ไปเลยยี่สิบนั้นก็ไปเลยไประยองเลยลืมเอาไปไม่ได้ทีนี้ก็
จ้ะ
มันก็เอ๊ะทำไมมันดีขึ้นวะไปเฝ้าลูกไปเดินขึ้นบันดงบันไดเอ๊ะทำไมมันดีขึ้นมันเกิดจากอะไรก็ไม่ได้สนใจว่ามันเกิดจากอันนี้ใช่ไหมล่ะ
เพราะมันห่วงลูกอยู่
เพราะเป็นห่วงลูกอยู่คนนี้
ใช่ไหมอ่า
ฉันก็วันที่ยี่สิบเก้าฉันกลับจังหวัดกาญก็ขับรถเองนะคะขับรถตั้งแต่ระยองไม่ปวดเอ๊ะสงสัยไอ้ไอ้บีมบีมเนี่ยมันคงจะดีฉันก็คิดนะ
อืม อืม
ก็กินต่อมาอีกยันวันที่หกเขาก็มีเขาก็มีแข่งไงเต้นฮูลาฮูปที่ที่หมู่บ้าน
ลองของไปแข่งเต้นฮูลาฮูป
ลอง ใช่แล้วเต้นฮูลาฮูปทีนี้ทำไมมันไม่ปวด ธรรมดาเต้นฮูลาฮูปมันจะต้องเหวี่ยง
อ่ามันต้องเหวี่ยงตัว
มันจะต้องใช้เข่าใช่ไหมต้องเต้นเต้นจังหวะอะไรเพลงอะไรออกมาเงี้ย
เต้นยังไงเต้นยังไงตอนเต้น
เต้นฮูลาฮูปมันก็มันก็จะไปอย่างนี้เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ
อ่า
เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ
นี่เพื่อให้พิสูจน์ว่ายังยังไม่เจ็บนะ
อ่ะ อันอันนี้ไม่เจ็บเราต้องไปอย่างนี้ห้าสิบมันมีเป็นห่วงห่วงอ่ะเราก็จะไปอย่างนี้ห้าสิบถ้า
เออ เอออ่ะเดี๋ยววันนี้ดีขึ้นแล้ว
ว่า ดีขึ้นแล้วค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคินหกและอินเทอร์ลูคินสิบเจ็ดนะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเรา เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
เห็นไหมครับ ว่าเมื่อคนเราเนี่ยตัดสินใจดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามนะครับเราสามารถบรรเทาเบาบางโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นได้แล้วชีวิตที่ไร้คุณภาพชีวิตที่เหมือนกับต้องเสียอะไรไปเยอะแยะเนี่ยมันจะกลับคืนมากลายเป็นชีวิตที่มีคุณภาพแล้วสิ่งที่เคยเสียก็ไม่ต้องเสียอีกต่อไป
เพราะฉะนั้นเรื่องของวัยเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งโรคที่มันเรื้อรังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยครับสามารถที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราเหมือนคนปกติทั่วไปได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปท้อนะครับอย่าเพิ่งไปท้อ
และจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องอย่างนี้เนี่ยพูดกันไปเนี่ยมันก็เชื่อยากแต่ถ้าเกิดอยากจะฟังคำอธิบายซึ่งเป็นคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์
อืม
มีหลักมีเกณฑ์นะครับมีสิ่งพิสูจน์ต่างๆเนี่ยเรามีการบรรยายใช่ไหม
ใช่ นะครับ
ก็คือที่ตึก อาร์เอส
อาร์ เอส Tower นะครับที่อยู่ถนนรัชดาภิเษกนะครับ
วันอาทิตย์ตอนบ่ายๆ
วันอาทิตย์ขึ้นมาเลยชั้นแปดนะครับหรือว่าถ้าไม่แน่ใจโทรศัพท์สอบถามมาก่อนดีกว่า
ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดอะไรเนี่ยเวอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองสิครับถามรายละเอียดมา
อืมอืม
ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ นะฮะแล้วก็ท่านจะได้ข้อมูลตรงนี้บอกตามตรงนะครับตั้งแต่เริ่มเข้ามาคุยในเรื่องนี้เนี่ยจะได้เจอผู้คนจำนวนมากมาย
ครับ
ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM เนี่ย มากล่าวขอบคุณขอบใจ นะว่าชีวิตเขาดีขึ้นจริงๆ
หรือบางคนที่มีอาการคล้ายคลึงกันนะครับก็จะมาเจอกันที่นี่มาพูดคุยอ้าวเธอเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ฉันกินอะไรทำยังไงถึงหาย
อ่า
อ่าก็อย่างน้อยก็เป็นเอ่อเรียกว่าคุณเป็นบุญกับพวกเราด้วย
นั่น ทำให้เกิด better being
ครับ
ทำให้เกิดกลายเป็นชีวิตที่ดีกว่าวันนี้ฝากข้อสังเกตอีกสักสองข้อนะครับ
อืม
คนตาเหลือง อาจจะมีปัญหากับโรคตับ
โอ้ที่เขาเรียกดีซ่าน
หรือ หรือถุงน้ำดีผิดปกติ
ครับ
คนที่มีกลิ่นปากโดยที่เมื่อก่อนไม่เคยมีมาก่อน แสดงว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจหรือกระดูกผิดปกติได้ นะ
อ๋อกลิ่นปากนี่เราอาจจะไม่รู้สึกเพราะฉะนั้นต้องสังเกตจากคนใกล้ตัว
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการอย่างนี้ก็แสดงว่าเราเริ่มมีโรคภัยไข้เจ็บเริ่มนะครับไปหาหมอ
อืม
แล้วก็ดูแลก่อนเพราะโรคเนี่ยถ้ามันเป็นขั้นต้นหรือขั้นที่สองยังพอจะดูแลรักษาได้อย่าปล่อยให้ลามเลยไปกว่านั้นมันจะดูแลรักษายากแต่ว่านอกจากการใช้ยารักษาแล้วการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ
ครับ
Better Being นะครับเอาละครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ
Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ วิจัยและพัฒนาจากสารสกัดมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณ BIM แล้วหรือยัง